สวัสดีค่ะทุกๆคน มาพบมาพ้อกันในช่องสาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วนะคะ มื้อนี้พามาเบิ่งหมู่เจ้าเอ้ย ตื่นเช้ามานะคะ อากาศดีเวอร์วังอลังการ หนาวก็หนาวหมู่เจ้า นี่คือพามาหลังบ้านนะคะ มาให้ชมบรรยากาศแบบหนาวๆ กับอันหมอกนี่ครึ้มเบิดอีหลี ต้นไม้ก็เริ่มเหลือแต่กลางแล้วนะคะ ทิวทัศน์ที่เราเคยเห็นงามๆนะคะ ตอนนี้เป็นสายหมอกเต็มคลุมไปเบิดเลยนะคะ ต้องใช้เวลาอีกจักชั่วโมง บ่รู้บ่แน่ใจนะคะ ที่จะแบบว่าโห อังสิเปิดอากาศให้โล่งโปร่งใสนะคะ ยังบ่เห็นอีหยังเลย ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงกว่าๆนะคะหมู่เจ้า ให้เบิ่งคักๆเลย นี่คือผู้ใดออกนอกเส้นสายปลายทางตอนนี้นะคะ ควรระมัดระวังเนาะค่ะ ทางเบลเยียมก็ดีเนาะค่ะ โอ้ย อยู่บ้านเฮาถ้าเจอจังซี่ไปไสบ่ได้ละ หนาวสั่นวกๆแวบๆแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ก็เริ่มหนาวแล้วนะ หนาวอีหลี บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาว ช่วงหลังมาใส่เสื้อแขนยาวเลยเดี๋ยวนี้ โอ้ย คักคักคัก งึดหลายยังวะ เออ หนาวคัก ไปแล้วหมู่เจ้า มาทักทายตอนเช้านะคะ จังใดก็ตามนะคะ ผู้ใดอยู่ทางยุโรปหรือว่าทางฝั่งซีกทางนี้นะคะ ก็ต้องเบิ่งดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่าผู้ใดอยู่ต่างแดนนะคะ ทางเกาหลีเอ่ย อยู่ไสที่ว่ามันหนาวๆนะคะ ให้ดูแลเจ้าของนะ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บบ่ทันได้ละลายไปจากนี้นะคะ ยังมีการขยายเชื้อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าก็ดีก็คือผู้ใดฉีดวัคซีนแล้วก็สิง่ายขึ้นในการใช้ชีวิตเนาะ เป็นแค่คล้ายๆเป็นหวัดแล้วก็หายไปเนาะค่ะ แต่ว่าหากก็บ่อยากเป็นหวัดในลักษณะนั้นนะ มันแบบว่าเห็นเขาเจ้าเป็นอะ อุ้ย ทรมาน ทรมานเหลือเกิน อ่ะ เบิ่ง เห็นอยู่บ่คราวนั่นนะคะ ทุกคนคะ เฮ้ย ข่อยเบิดความสิเว้าเลยบาดนี้ โอเคนะคะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนำเด้อจ้า มื้อนี้ต้องขอตัวไปก่อนละ บ่ไหวหนาว คุณเจ้าเอ้ย ยืนโดนหลายบ่ได้ บายบายค่ะ